นี่ไงศาสตร์
เออ
นี่ไง สัตว์นี่
นี่ไง
กำลังยิง
ไงสัตว์ยิงกูเหรอ
นี่ไงมึงยิงเก่งนักเหรอ หาแอบหลอยอย่างนี้มันไม่เท่แล้วนาย
ไปหามาเลยเข้าวง
บนเขาบนเขาเยอะมาก
เขาไหนวะ อุ้ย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 
เขาหินน่ะ
น้องหนึ่ง น้องสอง
เอ
เฮ้ย
อเอาดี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 สัตว์เอาดี เฮ้ยซ้ายหินซ้ายหินซ้ายอุ้ยเกือบ
ครับน็อก น้องสอง
สีเอาบอ
มึงเสียเอาบ่อ
<laughs>
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะ เติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
<laughs> แล้วโยนคาออกหน้ากูแล้วคาไม่กระเด็นออกเรือไปเลยพี่ทิวดูดิ <laughs> ดูคาลอยไปนู่นน่ะเห็นปะ
ลงเลย
โอ้โหมีคนอีก
เอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เออตกอ่ะยังไม่มีของด้วยหน้าเขาอ่ะ มี เอ ที เอส อย่างเดียวเอง
มีคนเหรอ
อืม
เชี่ยแล้วไง
เอายิงเลยเอารอด้วยเอ้า
ตรงนี้น็อกหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้จะไปชุบเพื่อนหน้าพี่ก้าวเนี่ยอยู่ข้างล่างน่ะ
Marking target location.
บอกว่ามีแค่ เอ ที เอส เอง
เออสวย
น็อก
เออเอาให้หมด
แป๊บนึงนะทิวแป๊บนึงแป๊บนึง
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่กับผมมันเป็นไส้กรอกเป็นเพื่อนกัน
หน้าหนู
นี่ผมไปหามัน
บ้านนี้บ้านนี้
เออผมไปหามันอยู่
ชมพูกำลังไปข้างหลัง
เออเออชุบอยู่ทันปะวะ
ทันทันทัน
โอ้โหไม่มีปืน
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วมาช่วยแล้วไหน
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไม่เหลือตัวนั้นแหละเออยิงเจ็บแล้ว
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
ไหนตัวหนึ่งวะ
ไม่รู้วะ
หมด ไม่ได้หมดเลยเหรอ
ยังยังมันน็อกไง แอบอยู่ในเมืองนั่นแหละ
มีใครเอาคูณสี่ไหมอยากได้ red dot อ่ะ
เอาดิ เอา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 
เกลือว่ะ
ขอ red dot ทีดิ
เอาเอา เดี๋ยวพี่หาให้
เดี๋ยวอีกตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยกูเจอของดี กูเจอของดียิ่งกว่า red dot อีก
ในนี้มีกอซ่ากับ เอ็ม เค ครับ
เอากอซ่าครับ
เล่น เอ็ม เค ก็ได้ เฮ้ยมีคนชุบ
ก็แบบคนยิงไม่ได้เก็บ
ไอ้เหี้ยข้างล่างมีคนชุบ
ไอชินันเบา
เออพี่ซุปมันอยู่ข้างล่างนี่
เออข้างล่างมันชุบมันเพิ่งชุบเลยเนี่ย โอ้โหลอยมาเต็มเลยกำลังลอยมาเลยจ้า
ไม่มีปืนหรอก
ไปไหนไอ้สัตว์สโมกใหญ่เลย เฮ้ยใครยืนบังกูวะ
อุ้ย
แซมอน
น็อกในบ้าน
นอนนี่เห็น
เออเห็นแล้วในบ้านอะ
ตัวเนี้ย หน้าหนูเจ็บละ
น็อกไปกี่ตัวน็อกกี่ตัวทิว
ไอเชี่ย อะไรวะ
วิ่งไปขวาตัวหนึ่งอะ
ลอยไปไหนวะ
ลอยมาขวาลอยมาขวา
Marking target location.
ใครใครเป็นคนเข้าบ้านปะเหมือนเห็นแบบ
พี่พี่
ไม่ไม่ไม่มันอะ
ตายตัวเขา ไม่เห็นวะ
ลอยมาทางที่ผม mark อะ
ไหนวะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้ตี้มันไปไหนหมดอะเมื่อกี้มันวิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
Spot an enemy.
มันเจ็บตอนแรกยิงตัวนี้เจ็บมากละ
ว่ามันขึ้นเมืองหนีกลับขึ้นเมืองไปสัตว์เชื่อกูดิ
โหไกลจัดเลยว่ะ ยิงไม่โดน โอ้โหหนีใหญ่เลย
นู่นน่ะไปนู่นแล้วด้วยน่ะ
Spot an enemy.
ใช่
ไอ้สัตว์มันยังชุบเพื่อนได้อีกเหรอวะ
มันไปไหนแล้วอะ
ยอมใจว่ะไปเหอะ
ข้างบนเนี่ยว่าอะไรมันขึ้นมาในเมืองเนี่ยในเมืองอยู่กูเนี่ย วิ่งอยู่เนี่ย
Is down.
นี่ไงกูโดนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าแล้วมันต้องอ้อมขึ้นกลับมาในเมือง อยู่ในเมืองอยู่หน้ากูเลยกำแพงกำแพงหน้ากู
Marking target location. Spot an enemy is eliminated.
โอ้ซ้ำกูเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
Please pick up my respawn coin.
เด็ด
Thanks.
แม่ง
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยทีวีไม่โดนไอ้ขวย
ไหนวะ
ลอยอยู่ลอยอยู่ตัวหนึ่งลอยตัวหนึ่ง
สวยแล้ว ลอยตัวหนึ่งบอดตัวบอดตัวตัวลอยบอด
หมดยัง
ยัง
ยังหนีอยู่เลยเนี่ย มึงหนีเก่งอย่างวะ
เฮ้ยเสียงแถวเนี้ย เฮ้ยเชี่ยใครยิงกูวะ
นั่นแหละตัวเดียวก็มีตัวเดียว เออ
น็อกปลา ตายปลา ตายปลาลูก
กูตายเฉย เอ็ดแปด
อืม
เออตรงไหนนะ
มีใครเล่น snipe ป่ะผมมีท้าย snipe
เออฟาร์มไปเลยเดี๋ยวไปชุบให้
พี่ก้าวเดี๋ยวโยน
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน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 
ท้าย snipe เทพไปตรงศพพี่ก้าวนะ
เออเออ
บอดบอด
เจ็ดเค
ไม่แต่เพื่อนมันต้องมาเก็บศพอีกเชื่อดิ มันยังเหลือสองคนไม่ใช่เหรอที่ที่หนีไปได้อะ อยู่ในเมืองนี่แหละเดี๋ยวมันก็มายังไงมันต้องมาเก็บศพเพื่อนมัน
มันมีตัวที่ผมไล่แล้วตามมันไม่ทันอยู่
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องมายังไงมันก็ต้องมา
ผมยิงโฮโลไม่เป็นอะ
อืม
เออกูเห็นแล้ว <laughs> ที่โดนเลย
มาเอา red dot ที่ผมไหม
ได้แล้วได้แล้ว เพิ่งได้เมื่อกี้
เฮ้ยใครมียาแบ่งให้กูบ้างเนี่ย
ไม่มีเลย
หนูมีห้าอัน มีโน้ตบุ๊กเหลืออันหนึ่ง ด้วย
<laughs> กูรู้แล้วยาบดเมืองไปไหน
เก็บมาห้าอันเองน้อยจะตาย เมืองนี้เหมือนจะมีคนแล้ว มี airdrop ด้วย
เฮ้ยมี airdrop ด้วยวะ
น่าจะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
รถมึงโชคดีเกิน
มีใครมียาน้ำไหม
มอไซค์แต่ถังมา
ไม่ใครเช็ควะ อ๋อบอท
บอท
บอด
เฮ้ย คือสีฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงบอทเลย เออเสียงบอทเช็คไง
ข้างล่างมีคนยิงกันตรง airdrop ไม่ก็ในเมือง ในเมืองในเมือง มาฝั่งนู้น
ไอ้ครูก็ยังไม่มียาใช้เหมือนเดิม
เอ็มโฟบอกด้วยนะ เราเอายาปะล่ะใครเอายาบ้าง
เอาดิโยนดิ เฮ้ย ทิวไม่เอายาเหรอ
ทำมึง ให้เอา
อ่ะ โน้ตบุ๊กข้างหลังอะอยู่ข้างหลัง
ไอ้เอคาลิเบอร์ฟัน
เราไปแล้วเว้ย
โยน เอาเชี่ยไม่เก็บด้วย
เฮ้ยมันอยู่ใต้ล่างปะ ไอ้คาราบ้าอ้าวอยู่ตรงเนี้ยไอ้คาราเบอร์ไอ้ ไหนวะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างน่าจะอยู่ข้างล่าง
ไหนเนี่ย
เฮียกระสุนกูมีเจ็ดสิบนัด
ใครขับกูวะ
เบอร์บะ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเบอร์หนึ่ง
ตายเลยวะทำไมมันตายเลยวะ
ตายเลย
มันมีเอ็กคาลิเบอร์ป่ะไม่ใช่
มันยิงอยู่ที่อื่นตายไปแล้วมั้ง
ไม่ใช่คุณภาพคุณภาพ
ไอเอ็ก เอ็กคาลิเบอร์มันชื่อสิริมงคลผมจำได้
ฮะสิริมงคล
ถ้ามันยิงกันอยู่สองตี้ไง
ใช่
ไหนอะ
ไหนอะ นี่ไงปีนเข้าไปข้างบนอะใช่ป่าวะ หรือบักวะ
กระสุนก็ไม่มีเอ้ยอยู่หน้ากู หน้ากูข้างล่างนี่นี่
เออ
นี่
Got an enemy.
กล้าเบอร์อะไรวะเบอร์หนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตรงบันไดอะตรงบันไดเต็มเลย
หน้าผม
เฮ้ยช่วยหน่อยเออสวย โอ้ยเชี่ยกูน็อกอีกแล้วเหรอวะ เออซ้ายทิวซ้ายซ้ายมาเล่นก่อนเล่นก่อนซ้ายมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยทิวหน่อยโอ้ยเชี่ย
โอ้ย ช่วยอยู่แล้ว
เออสวย
โดนยิงแทน
ตาย
ชุบก่อนอือรูทก่อนเนี่ยไงต้องรูทก่อน <laughs> รูทก่อนชุบ
เฮ้ย
คนคนนี้เขาเนี่ยธรรมดาจริงๆคนคนนี้ก็ไม่เก็บไม่ธรรมดาจริง
ผมไม่เก็บกอซ่าด้วยนะ ใครเอากอซ่าเปล่าใครเอาคูณหกไหมเหลือ
กูเอา
คูณแปดปะ
เอาเอาคุณแปดดีกว่า
เอองั้นเอาคูณหกมาให้
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงอุ้ยกูโดนยิงใครวะ คูณหกเอาคูณหกมา ถ้าเหลือ
พี่เก้าอยู่นี่นี่มาที่ผมมาที่ผมหลัง
แอบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูแอบอยู่กูแอบอยู่กูโดนยิง
แล้วหนึ่ง ต้องเอาคุณแปดก่อน
มีอะไรแลกบ้างอะไม่มีใช้
มีคุณสี่
อ๋อมีโหนทำ
เอ๊ะมันยิงกูจากไหนมาวะ เหลี่ยมนี้ยิงได้จากไหนมา
เออศพไหนมี เอ็ม โฟร์ บ้างวะ ยิงไม่ได้เลย
มันยิงเจ็บเสียงอ่ะมันยังฟิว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 อ่ะ
เอ้ยเหลี่ยม เออแต่เหลี่ยมมันยิงไม่ได้นะเว้ยมันยิงมาจากไหนวะ
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
มีคน เออ นี่นะ
Marking target location.
เข้าหัว
น็อกน็อก
โอ้มึงต้องน็อกอะไรบอสเต็มหัวเลยตัวเหี้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยโดนยิงเฮียใครยิงมาไม่รู้
น็อกสอง เย็ดแม่กอซ่าเลดดอทนี่โหดจริง
เฮ้ย กูโดนยิงอีกแล้วไอ้เฮียกูโดนยิงอีกแล้ว ใครแม่งยิงกูจังเลยวะไอ้สัตว์ มึงยิงคนอื่นบ้างดิไอ้เฮีย <laughs> กูเดินมากูโดนตลอดเลยวะ
หัวกระโดนหัวกระโดน
เลดดอทกอซ่าสำนักอาจารย์ทิวนะครับสุดจริงปืนนี้
ยิงจิ้ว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 มาเนี่ยไม่เห็นตัวเลย ตี้เดิมแหละกูว่า
เพื่อนเธออยู่ไหนล่ะ ตรงนี้ เขาเนี้ยเห็นหัวปะ
นี่ไงศาสตร์
เออ
นี่ไง สัตว์นี่
นี่ไง
กำลังยิง
ไงสัตว์ยิงกูเหรอ
นี่ไงมึงยิงเก่งนักเหรอ หาแอบหลอยอย่างนี้มันไม่เท่แล้วนาย
ไปหามันเลยเข้าวง
เสียงดังฟังชัดด้วยไม่มีเก็บเสียงเฮ้ยเฮ้ยใครบินวะ
ไม่เคยบิน ไม่ก็รถอ่ะ
ผมผม
ไม่ใช่มังกร
ไม่ก็สีฟ้า
ไม่ใช่มังกรไม่ใช่มังกร
มังกรเอ้ย ลอยมา
มันบินมันบิน
นะ เครื่องบินเจ็ตเหรอ เจ็ตเจ็ตเหรอ
บนเขาบนเขาเยอะมาก
เขาไหนวะ อุ้ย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 
เขาหินน่ะ
Spotted enemy.
น้องหนึ่ง น้องสอง
เฮ้ย
เออเอาดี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 เซนเอาดี
เอาบ่อมึงสิเอาบ่อมึงสิเอาบ่อ เอาบ่อสูเอาบ่อสู เอาบ่อสู เอาบ่อสู
เฮ้ยออฟ
เฮ้ยหน้าผมเชี่ยชุบแล้วเออเออเอาหน่อยเว้ยเออให้หมดเออดึงหน่อยดึงหน่อย
หมด เฮ้ยมีออฟยิงมาทิวระวังลงมาข้างล่างนะต้องลงมาข้างล่างนะมีออฟยิงมาข้างหลังเมื่อกี้
ลงมาข้างล่างไม่ใช่ข้างล่างนี้
มังกร มังกรอยู่หลังเรา
ไม่ใช่ข้างล่างนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องลงมาฝั่งนี้
ไอ้บอสมาชุบตรงนี้เลยเหี้ยแค่กูจะรอดไหมเนี่ย
เชี่ยออฟนะเว้ย ได้ยินเสียงออฟยิงมา
เฮ้ยพี่ข้างหลังมีข้างหลังมีถอยมาถอยมาพี่ที่ออกมาออกมา นี่ตรงหลังเขา
ไหนเขา ไหน
Marking target location.
นู่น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 
เนี่ยขวามือเนี่ยได้ยินป่ะ
ตอนตรงมันยิงมาแต่ยังไม่เห็นหัวมันออกมาเลย มังกรไปไหนวะเมื่อกี้อยู่แถวเนี้ยนะ
เอาบอเอาบอ มึงซีเอาบอ
มังกรมังกรอยู่นอกอยู่นอกโซน
น้ำมันหมดมั้ง
โอ้โดนยิงว่ะ
เฮ้ยซ้ายหินซ้ายหินซ้ายอุ้ยเกือบ
ครับน็อก น็อกสอง
ซีเอาบอ
มึงเสียเอาบ่อ
<laughs>
ยิงพี่สามกระบอกอ่ะยิง
เออตีหมอลำผมจากบอเฮ้ยชุบที่ชุบ
ยิงพี่กับสอง เฮ้ยเอามันก่อนเอาข้างหน้าก่อนนี่มันน็อกสองแล้ว
น้องหนึ่ง หลังไปสาม เจ็บแล้วยิงพาไป
ตรงนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวที่ชุบที่ชุบที่ชุบ
เชี่ยบอสน็อกแป๊บนึง
ที่ชุบใต้ตัว
ตายตัวซ้ำนี่ซ้ำ
เฮ้ยพี่
หมดแล้วที่ชุบอะ
อุ้มอุ้มอุ้มเข้าวงอุ้มเข้าวงเดี๋ยวไม่ทัน
เออทันเลือดเลือดมึงเต็ม
ทันปะวะ
มึงต้องปั๊มยาเลย
เอ้ยที่นี้ตัวเดียวตัว เดียว
Marking target location.
อ๋อ หนูบินผ่านมานี่
Spotted enemy.
หลังแท่นชุบหลังแท่นชุบแบม
เห็นแล้วเห็นแล้วหนูยิงอยู่ นั่นชุบบัง
เออ
อยู่วงนะมึง
มึงสิเอา มึงสิเอาบ่อ
มึงเสียบอ
มึงสิเอาบ่อ
มึงเสียบอเอาไล่ตีแม่งไล่ตีแม่งแต่นี่มันไส้
มึงสิเอาบ่อ หืม
ไหนอะ ไหนอะ
นั่นแหละหลังแท่นชุบนั่นแหละ
มึงสิเอาบ่อ
ที่ไหนแล้วอะ
แอบอยู่
หืมเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยจะตาย
อ้าวไปไหนวะ
เชี่ยเอาซาด
วงเจ็บนะเว้ยทุกคน
โอ้ยไม่เอาบอลแล้วโดนวงใจแล้วสองคนเลยชิบหายแล้ว
เอา
ชิบหายแล้ว โอ้ยโอซีไม่เอาบอลแล้ว
เอ้ยแสดงว่ามันโดนไม่ใช่ไม่มันโดนคุณตี้แล้ว
Pick up my respawn point.
โดนวงตายไปแล้ว
ในบ้านในบ้านในบ้าน
Please pick up my
คุณตี้ แล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วเราดูดูเลือดตัวเองเอาละครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะฮะสองต่อหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งต่อสอง
respawn point. Thanks.
อ้าวทำไมตัวกูค้างจะเดี๋ยว
จังหวะนี้ครับผมเอียงหน้ามาดูครับไม่มีอะไร
มันอยู่
เฮ้ย
มันเลงอยู่มันเลงผมอยู่
นี่ก็เห็นไหมล่ะเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออมึงซีอาบอ
เออมึงสิเอาบอเฮ้ยปืนกลดิปืนกล ชาร์จเลยคนเดียวนะสองคนลุมเลยเออยังจะเล่นออฟอยู่ยังอีกยังอีกยังอีก
ยังจะเล่นออฟอยู่ แล้วหลังบ้านเล็กบ้านหลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็กซ้ายวิ่งแล้ววิ่งให้วงตาย
ยังไงมันวิ่งออกมันวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกนอกวงไปแล้ว
เฮ้ยมันหนีเข้าวง
วิ่งมันหนีนอกวง
มันจะมันจะให้วงมันให้วงกิน
ยิงมันยิงมัน
มันจะกินวง มันจะให้วงตายเว้ย โดนวงตายยอมโดนวงตายที่ดูดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ดีแล้วแหละที่มันไม่ยอมโดนไอ้บอสยิงอ่ะเดี๋ยวมันอาย
ไม่ยอมโดนยิงเหรอ ไอ้เหี้ย
มันบอกว่าเสียศักดิ์ศรีให้บอสยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่พวกเราสองคนมาอย่างเท่เลยว่ะ
ไม่ไหว ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลืมดูว่าวงมันแรง